Map ใหญ่กันนะครับ วันนี้ลงแรงเลย map ใหญ่เลยหอนาฬิกาก็ได้ไปทุกคน เล่นให้ดูสดๆเลยทุกคน ฝีมือพี่ก็ไม่ได้ ด้อยนะบอกเลยแค่ตายตัวแรกตีแรกเฉย
เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย
ๆเฮ้ยลงดิรออะไรเฮ้ยไม่ลงกันนะ
พี่ยังไม่ลงอ่ะ
ก็พี่เป็นหัวแล้วพี่จะบอกไม่ให้ลงได้ไงงงไม่ถึงด้วย
อ้าว
กูดูทรงละ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
เอ้ยถึงอยู่
ถึง
มากี่ตี้ก็โดนพี่เก็บหมดนะครับบอกเลย
งั้นเราไม่ต้องเล่น
แกนก็แกนเนอะแกนมะม่วงก็
จริงจริง
ไม่ต้อง
ล่วงได้
ต้องพาเขาไปเล่นสี่
ไม่เห็นมีใครมาเลยวะพี่กี้ไอพี่ตะ
เยี่ยมเลย
แล้วคนไปไหน
เออ
ไม่มี
หมดอ่ะ
ต้องพาเขาไปเล่นสี่พาไปเล่นสี่คนมีของอ่ะ
ใครเลย
แม่ง
คนไปไหนหมดอ่ะ
พวกมีของโคตรเยอะอ่ะ
อืมไม่ได้ทำไรอ่ะกูบอกเลยโดนระเบิดอ่ะ พี่ซีซีอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ ตอนนี้ไฟล์มองมองเห็นมันมามันเอาไฟล์มองทะลุมา ซีซีอ่ะ
พี่ตาเอายูเอ็มพีก่อนเปล่า
คนที่
ไม่เอาละโยมพีอะเราจะมาเล่นกันขำๆแต่เนี่ย
เหรอ อ๋อ
โอ้ขำขำดิพี่ตาพี่พี่ก็ขำดิเป็นการของขำพี่ก็ขำดิ
หึ ไม่ขำ
อ่าแล้วพี่ก็ไม่ขำเติมแล้วดูต้องละ
ต้องไปเติมก่อนว่า
ตรงไหนวะ
พี่ต้าเดี๋ยวพูดมาท้อ
มันมันแต่งตัวทรงอายุอ่ะ นี่ไงอายุไอ้ควายทรงอายุ
ไฮไลท์เกมไฮไลท์เกม
จะสแนปเปิดโคโนสวนชุดเดียวลงไปนอน มันดูนี่
ไหนดูดิไหนดูดิ
มันอยู่เนี่ย ทรงอายุ
ไฮไลท์ไฮไลท์ ไฮไลท์สวัสดีครับสวยๆ ให้หัวใจไปทีนึงเฮ้ยมีตัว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 
ไม่ไม่เอาถังออกซิเจนให้มานาน่าจะขาดออกซิเจนนะดูทรงละ
ไม่รู้จะแอคหาอะไรนักหนาไอ้เหี้ยไม่เชื่อ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเนียนเกินเนียนเกินเฮ้ยเม็ดเดียวเองไอ้กี่
ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ
ร้อยสิบอะไรยิงเกือบตายแล้วเมื่อกี้
ร้อยห้าสิบไม่ถึงน้ำมันอ่ะร้อยห้าสิบเติมน้ำมันร้อยห้าสิบ
พี่ตามเอาอีกกระบอก ถ้าถ้าจะเล่นมาเอาอีกกระบอกนะ
เกินไป เกินไปไปห่อดูเลยช็อตเนี้ย
เล่นเบ้าค้าอีกกระบอกเนี่ยมาให้แล้ว
ไม่เล่นละเล่นเล่น วี เอส
ไอ้กี่ตะเกียบกระสุนไปให้
เย่เย่เย่
มีตัวไหมหอดูดาวทุกคนเราดิมาหอดูดาวนะ ไม่รู้จะมีตัวหรือไม่ครับ
เดี๋ยวค่อยไปหาไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเดี๋ยวไปหาเจอยี่สิบสามสิบก่อน
ไม่เอาหรอก เอ้ยมีคนเปิดโคโน่อะตรงป้อมอะเพื่อนเขายิงอยู่อะ ดาววะตรงป้อม
ดาวดาวดาว
คนละป้อมเลยกี่
พบศัตรูแล้ว
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่งที่พี่ดาวหนึ่งลู
เดี๋ยวผมไปช่วยพี่ต้าเดี๋ยวผมไปช่วยพี่ต้าเองพี่
เออนี่เดี๋ยวไปช่วยช่วยเองมีคนขับรถมาทางกูเลย
นั่นแหละแม่งที่ผ่านไปเลย
อีกตัวอยู่ไหนวะ
เอ้า
ดาว
พี่กูจบแล้ว
อีกตัวอยู่ไหนอะ
พี่ตามนี่พี่รออะไรล่ะ
เอาฟอลคอนมาแล้วแม่งยิง ยู เอ็ม พี มันวะพี่นัดละสามสิบอย่างเงี้ย
อืมมันแรง
อืม
แล้วโดนหัวมันไม่ได้โดนหรอก
เฮ้ย เฮ้ยกูโดนขังเฮ้ยโอ้โหมันขังกูมันขังกู
ร้อยสามสิบกว่า
อุ้ยเกือบตายเกือบตายเฮ้ย ข้างบนอีกตัวนึงข้างบนอีกตัวนึงเฮ้ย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  ปัญญาแป๊บนึง
บนไหน
ข้างในข้างใน
บนไหน
ข้างในข้างในอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านมาชุบเพื่อนดีมาชุบเพื่อนดีอะโด มาดิมาดิ
แป๊บจัดเสียงแล้วจัดไมค์แล้วก็ตะโกน
มาแล้วมาขึ้นขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
หลังเข้าพี่ตา
เอา
เฮ้ยไอ้เหี้ยโทษโทษโอ้โหเกือบสามศพไปแล้ว
อย่าทำศพเขาไม่ดีเลย
ไม่ได้จะซ้ำก็เห็นมันวิ่งเข้าหลังก็จะยิงให้ มีกระสุนเด้ออันเนี้ย
เนี่ย
อยู่ข้างในอยู่ข้างในอยู่ข้างใน
เออ ทำเอ๋อไอ้เหี้ยแม่ง
มันหนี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 
จริงๆแม่งขี้แอกด้วยกูไม่ชอบหน้าแม่งเลยแต่ก่อนนะ
จริงๆกูกูกูเกลียดมันก็เพราะที่มันทำเทระยำใส่ใส่เนี่ยแหละ
ลงข้างล่างว่ะลงข้างล่าง
อืม
มันวิ่งแหละวิ่งอยู่ข้างล่างแหละ ตายยังเตอร์
อย่างพี่เจ็บมาก นี่นี่มันอยู่ข้างบนนี่ข้างบน
กูเบื่อพวกนำเทระยำเนี่ยแหละแม่ง
เฮ้ยไอไอตัวเสื้อแดงมันปะเนี่ย
ตายแล้วเหรอ
ตัวเสื้อแดงนะ
อยู่นี่อยู่นี่นี่นี่ตายละตายละ
อ๋อเสื้อแรงวะเสื้อแรงแดง
ไม่ใช่ไม่ใช่เสื้อแล้วเสื้อเสื้อสุ่มอ่ะ
ไม่ใช่คนละตัว ชี้มันจูกู
เสื้อสุ่ม ที่ใช้เงินสุ่มอ่ะ
กูกูเลงนานแล้วกูเลงนานแล้ว
ไปเปล่า <laughs>
เดี๋ยวเดินเขาลงมาก่อนนะ เดี๋ยวคิวเดนเขาลง
สามสามไม่ถือว่าลุม
เออ
ลุม นี่ไงพี่ต้าเก็บเก็บเก็บสายอยู่ไอ้เหี้ยนี่มันขับรถอีกอะกูโบกแป๊บมันขับเข้ามานี่มา
เอ้ยนู่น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 บนบน
แม่งดิเอาแม่งดิเอาแม่งดิ
ข้างบนข้างบนมหาลัยข้างบนมหาลัย
เอาดาวไอ้เหี้ยเออ
เอาน็อกมอหอกไหม
ดาววง
อยู่ข้างบนตัวหนึ่ง เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวข้างบนเลยอยู่ข้างบนเลย
ชุบก่อนชุบก่อนนะดึงก่อนก็ได้
เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อน
ไม่ต้องดูแล้วพี่เล่นเลยเหลือคนเดียว
ทำคิวเด
มาอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิวเดทครับคิวเดทคิวเดทเช็คคิวเดทเขา
โอ้โหช่างมันเถอะ
ไอเตอร์ขึ้นไปเซิร์งมันเตอร์
ไม่เอาผมไม่อยากลุม
ขึ้นไปเซิร์งมัน
ผมคนดี
เปิดโคโน่แน่เปิดโคโน่แน่เขาใส่
ถ้าถ้าแบบถ้าแบบว่าเป็นประเทศประเทศที่ผมเลยจะแบบอ่ะอย่าอย่าดัวครับอย่าดัวปล่อยปล่อยครับปล่อยหมัดเล่นครับปล่อยหมัดเล่น
ตายแล้วเหรอ อันนี้อันนี้มาเต้นข้างกูอีก
มันมีแล้วนี่แค่คุณชาย
มีแล้วเหรอ
มีแล้ว แต่มันไม่ดัง
เอ้ยมันเกี่ยวข้างหน้า
นี่แหละเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราทำเองนี่แหละดังเลย
มันเกี่ยว เนี่ยพวกขัดใจ
มันดาวปะน่ะ
เฮ้ยขวาขวาขวาข้างล่างมีข้างล่างมี
ดาว
ป้อมเปล่า
ขวาดาวขวาดาวฝั่งนู้นมี เฮ้ยกูไม่มีไอวอลกี่ เจ็บเอ็นแล้วฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เฮ้ยหัวแตก
ขอขอยาด้วย ขอบคุณฝั่งนู้นเลยฝั่งนู้นเลย
ความตายฮะ
ที่อันนั้นน่ะนะตัวผู้หญิงอะนะ
เด็กแว้น
เฮ้ยรถแตกรถแตกหนีหนีเอามาดิ
พังเลย
ตาย
รถแตก
ตายแน่ตาย โดนโถมเด็กแว้นโดนโถม บวกเลยไม่รอด
ไอ้ที่แต่ติดกระทะมันเนี่ยแม่งขอกระทะมันนะ
ของดี
เออเป้ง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 เลยวี
โอ้มันยังไม่ตายก่อนนะ
เดี๋ยวไอ้วอลแม่งเป็นล้านเลย พี่เทพว่ะขอละกัน
วัยรุ่นครับวัยรุ่นรุ่นรถซิ่ง
มาเล่นบ็อกซิ่งเหรอ
บอกซิ่งเหรอ
เกี่ยวอะไรกับอะไร
ใครอยากเป็นแบบ
วัยรุ่นนะนี่รถซิ่งวัยรุ่นรถซิ่ง
ไอ้คนนั้นนี่มี ซาลิงข้างบนอ่ะ
คนไหน
ไม่เริ่มไม่กินไป
เอ้าแม่งไม่ตาย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ตาย
ชุบได้ไหมชุบได้ไหม
ดูได้ดูได้
หมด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 
เนี่ย
แค่ล้อใหม่ล้อใหม่
โรงงานมีโรงงานมี
ไอ้บ้านไม้
บ้านไม้บ้านไม้ร้อยห้าสิบ
เห็นเราเห็นเราบ้านไม้อยู่นั่นแหละ
ปืนอาร์คมั้ง
เนี่ยมึงดูไอ้เหี้ยข้าวหัวแปดสิบกูหาทีพีแป๊บ
ขายทิ้งเถอะ
แม่งไอ้พวกเหี้ยนี่ก็ไม่หาเล่นเลยเนาะ ยู เอ็ม พี
มันอยู่หลังบ้านไม้
โอ้ยอยู่ในเลสโซนด้วยนะดูดิ
ยี่สิบตัวแล้วเปียเลยนั้นนี่อ่ะ
กูเปิดไอ้นี่ไปแล้ว มันเสียโคโน่นะกี้
อ่า เราอยู่กลางโลงเลย
ลางไม่ดีอีกแล้ว
ลงวัดวัด
ไม้เหรอไม่กล่องมาสองชิ้นนะ
บนก็มีเนินนี่ก็มีนี่
ไอ้เหี้ย มันมานั่งอยู่นะ
ยัดบ้าน
ที่มันล้มมีคนลาดว่ะ
หมีดักมันหมี
มีมีต้นไม้อีกอะเห็นนะ เอ้ากูโดนใครลาดวะ
ตัวอีกตัวอีกตัว
ว่ากูยิงมันเจ็บนะ ไอ้เหี้ยเอ็ม
ตายเลย ข้างล่างก็มีนะข้างล่างอ่ะตรงเนี่ย
บอกไปเกดี้
เดี๋ยวรู้จัก
ตายเชี่ยเลยเชี่ยอะไร
ตรงโรงงานก็มีนะนี่
พยาบาลเต็มเลยตี้นะ
เอ้าเป็นเดียวเองนะ
ใช่ใช่พยาบาลเอ้ยโรงพยาบาลมี
มันนัวกันนะเนี่ย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งเราหมอบดาว
เนี่ยหมดแหละป้าตรงเนี้ย
มี กี่สายเข้า ดาว
ข้างบนน่าจะมันว่ะ
แพง
มาจากไหนวะเจงเจงเจงเอาตัวเอาอันเนี้ยยิงไกลไปด้วยอ่ะ
เออฟอคอนอะฟอคอน ถึงถึงมึงจะแบบไม่ไม่ต้องเด็ดเจใช่ไหมขนาดสี่สิบห้าสิบอะบอกเลยอะฟอ
ต้องต้องต้องใส่เพชรอันเนี้ยด้วยอะโมโคกับฟอลคอนอ่ะผสมกันอ่ะเม็ดละไอเนี้ยเลยอ่ะสี่ห้าสิบอ่ะที่กูคิดอ่ะ
อยู่ฝั่งไหนฝั่งนู้นเหรอมี
เออ
แล้วแล้วแล้วมาโคปลุกพลังแม่งโกงไอ้เหี้ยยิ่งวิ่งแม่งตีสิบเอ็ดวิอะ
แล้วแล้วเอาไอ้นี่วูบลาบแจ๊ะ
ตายบอกเลยเหี้ยนั้นตาย
ต้องเล่นเลยอ่ะถ้าโดนชุดเดียวอ่ะ
ไม่รู้ว่าตอนแรกเล่นในนี่เว้ยเล่น skill เฮนรี่ แล้วก็โมโค
อ้าว
ฟอคอน
เอาละทุกคนขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่ด้วยนะ นี่ พี่ลงแรงใหญ่ให้ดูเลยนี่ ตึงทุกตาทุกคนบอกเลย